เอ้ยแน่ที่โมยวนเลขแน่เดียวก็อ้อยที่ปังปังเราเด้อ เบอพเนเบอจมอเบอนี่อ้อยกีเบอเนตไอ้กีอ้อยกีเตรา อ้อยระบายระบือลือซาดาวสดักกับจี สาธุ
สาธุสาธุขอให้ปังๆขอให้ดังๆ ขอให้ถูก
ยายยังเพ่งอยู่แล้วนะแกเพ่งเห็นแล้วนะ
เน่งอ้อยอะไรวะ
เห็นไหมยายเห็นเลขยัง
ยายก็เคยแต่394หนูให้493 หนู
394 ก็เห็นแต่ 394
ก็แน่
394
เออก็35แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
394 กับ35
จ้า
เห็นบนต้นมะขามยักษ์นี่บ่ยาย
เห็นอยู่ในนี้แหละ
อ๋อ
เห็นอยู่ในนี่ เลขลาวเนาะวันนี้เนาะ
จ้าสาธุตาเอ้ยอ้อยจีปังปังเด้อ
เลขลาว
เลขลาวแกเลขลาวแล้ว
นี่เด้อค่ะยายเอียนคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยายเอียนคนมีเส้นเด้อค่ะ
ยายเอียน
หวยลาววันนี้เด้อค่ะหวยลาว 2 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยไปลือลือซาเด้อตาเอ้ยตาทมตรงนี้
นี่เนาะค่ะต้นมะขามยักษ์พันปี
บรมโบราณ
นะคะ
จากเสาะจากเตร โอ้ยระบายระบือลือซาดาสดักอับจีเด้อตาเด้อ เด้อตนาก็อ้อยกี่เตราเด้อ
ซื้อตัวไหนก็ให้ถูกเนาะค่ะเนาะ
จ้าคือตัวไหนก็ให้ถูก อ้อยที่บ้านนับถือตลอดเลยบ้านกุบงวดกุบงวดจ้า
ขอให้ได้ทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายเขาจะเอาบุหรี่มาให้สูบเนาะ
ค่ะ
มวนยาเส้นแกชอบสูบบุหรี่ยาเส้น
ถ้าได้หวยลาว3ตัวตรงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวใดเนาะค่ะเมื่อกี้
ปนให้ก็ปรับเนาะ
ตัวไหนตัวไหนก็ย้ำให้ FC ฟัง
ย้ำหน่อยค่ะ
เอาก็ไม่ให้ย้ำแล้วก็บอกแค่นั้นแหละ
พูด
โอ้ย
ไม่ให้ย้ำฟังเลยดูในคลิปเอา
คลิปจะใส่ไปแล้วก็ดูตอนคลิปก่อนน่ะ
อ๋อไม่ให้ย้ำเนาะค่ะเนาะ
934กับ35
อ๋อ
เออแต่นุจำเนาะ
934 กับ35เนาะค่ะ สาธุสาธุ934 35เด้อค่ะหวยลาว2 ทุ่มวันนี้เด้อค่ะนี่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่วันที่ 2
วันที่ 2ค่ะวันที่2หวยลาววันที่2 2 ทุ่มเด้อค่ะ
2
2 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ3 5 2ตัวนะคะ934
อืม
934 35เด้อค่ะ FC หวยลาวเด้อค่ะวันนี้หวยลาว ยายเอี่ยนคนมีเส้นเนาะค่ะยายเอี่ยนคนมีเส้น ถูกตลอดเด้อค่ะเลขเพิ่นนะคะที่ถูกตลอด
สาธุสาธุค่ะ
เพิ่นให้เลข ต่างประเทศเนาะถูกตลอดเข้าตลอดเด้อค่ะ ยายเอี่ยนคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเห็นเลขในต้นบักขามเด้อค่ะต้นบักขามยักษ์ต้นบักขามพันปีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่อยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ เจ้าที่เจ้าทางศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ
เออไอ้บ้านเตราเตราเด้อปังปังเด้อสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะขอให้ถูกๆปังๆสาธุสาธุค่ะ
จัดซีถูกเนียดอ้อยบ้านเด้อลูกเอ้ย
ค่ะ
ก็เนาะฮะ
เออ ว่าไงยาย
โอ้กินมอยใหญ่ច្រើនพอเฮ้ย
โอ้เขาไม่ให้พูดเยอะ
อ๋อ
แกรู้
ถ้าไม่ให้พูดเยอะเนาะค่ะเนาะ
แกสื่อถึงเลยครับ
นี่ค่ะยายเอียนคนมีเซนส์เด้อค่ะ93435เด้อค่ะ
อืม
หวยลาววันนี้เนาะค่ะเนาะ อาจารย์อุคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ยาย คน
ยายเอียน
ยายเอียนคนมีเซนส์เนาะค่ะเขาจะให้
ครับผม
ถูกตลอดบ่ค่ะ
ถูกตลอดทั้งลาวทั้งไอ ฮานอย ตามไทยตามลาวตามเขมรก็ใช่ถูกหมดเพราะว่าแกมีเซนส์ไง
อืม ค่ะ
เพ่งแล้วแกเห็นเลยเพราะว่า
อืม
จะมีคนมากระซิบข้างหูแก
ค่ะ
อืม เมื่อก่อนก็ ตรงที่ไอ ไหกระดูกนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ แกก็เห็นตลอดแกก็ถูกตลอด
อืม ค่ะสิถูกหวยต่างประเทศเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ
ต่างประเทศครับ ทั้งตำลาวตำไทยตำ น้อยตำหยังแกถูกไปแกก็มีเซนส์แกซื้อตัวละ5
อืม
บาท10 บาทอย่างนี้
อืม
แกก็พอได้อยู่พอกินได้กิน
ค่ะ
ปกติแกเมื่อก่อนก็เป็นคน จับหอยไงงมหอยไปเอากลางอ่างลำพอก
ค่ะ
ไปทีหนึ่งก็ไปตี 2ตี 3กลับมาตี 4ตี 5
ค่ะ
หอยก็เต็มเต็มอันนี้เลยเต็มเรือเลย
อืม
พายคนเดียวหาคนเดียว
อืม
แกเก่ง
หาหอยขายเนาะค่ะเนาะ
หาหอยขายหาหอยขายหอยเชอรี่
ค่ะอืม
อืม อืม
ยายเอียนคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เลขลาวสองทุ่มครึ่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
สองทุ่มครึ่งครับวันนี้ถ้าออก934หรือ35นี่ FC ติดตามช่องเพชรพารวยได้เลย
ค่ะ เพชรพารวยสิหาตัวเลขให้เด้อค่ะกับยายเอียนสิมาตามยายเอียนให้เนาะค่ะเนาะ
หาตัวเลขให้ ครับ
934 กับ35เด้อค่ะ
34 ครับ
สองทุ่มครึ่งเด้อค่ะสองทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง อืม
อ่ะ FC ผู้ใดมักกะจัดเด้อค่ะ จัดชอบก็จัดเด้อค่ะ
ครับก็จัดขัดกระสวนไป
93435เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่ะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบสำเร็จเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยในเด้อค่ะ ให้โชคๆมันๆในวันที่2 กุมภาเด้อค่ะ หวยประเทศ ลาวค่ะ ประเทศลาวเด้อค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของเฮาเด้อค่ะเนาะอ่ะ คลิปนี้ขอจบเสมอนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บรวยๆทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ